เพื่อนเราอย่างเงี้ยอะน้องโดม
โอ้เอ็นดูมาก
ล่าสุดคือเชื้ อลงปอดแล้วอะไรเงี้ยได้อัปเดตอะไรกับโดมบ้างไหมคะมีให้กำลังใจอะไรไง
ได้ ก็ได้คือได้คุยกันในไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าในแต่ละวันว่าน้องอาการเป็นยังไงบ้างคือเราก็ไม่รู้ว่าน้องพักอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเลยไม่กล้า
อืม อืม
โทรไปหรือว่าไปส่งไปหาเขาบ่อยๆแต่ก็พยายามส่งแล้วเขาก็จะอัปเดตทุกวันอะไรอย่างนี้อืมตอนนี้ดีขึ้นไม่มีไข้แล้วแล้วก็เหมือนเหมือนกับว่า
เออ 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 มี
เดี๋ยวใกล้ๆน่าจะได้กลับไปพักที่บ้านแล้วอะค่ะ
เออก็น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันต่อไปเนาะไม่ใช่แค่ คนที่ ไม่ใช่แค่น้องโดมทุกๆคนเลย
เออ
อืมพวกเราด้วยอย่างเงี้ยอืม
ค่ะเอออย่างตัว
จริงๆตอนนี้แก้มว่าทุกคนเลยที่ ก็กังวลกันหมดนะไม่ว่าอาชีพอะไรหรือว่า
อืม
ใครก็ตามเพราะว่าทุกคนก็คือเจอสถานการณ์เดียวกันหมด
ค่ะ
คนที่ยังทำงานอยู่ก็ยังต้องแบบระวังตัวเองต้องดูแลตัวเองกันต่อไปคนที่ สามารถหยุดได้อยู่บ้านได้ก็เป็นอะไรที่ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้แก้มว่าทุกคนแหละที่รู้สึกเหมือนกันหมดคือ มันน่ากลัวมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็เราต้องระมัดระวังดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะอืม
อ๋อเอออย่างตัวแก้มเองตอนนี้เห็นบอกว่าเรากลัวมากเลยใช่ไหมไม่กล้าที่จะแบบไปรับงานเลย
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่มันเหมือนกับ เราถ้าหยุดได้เราหยุดก่อนดีกว่านะตอนนี้เพราะว่า
อาเออ
อะไรที่มัน safe มากที่สุดตอนนี้เพราะว่าที่บ้านเราก็มีผู้ใหญ่
เออ
แล้วก็เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่อยากงานแต่ว่าตอนนี้งานมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำได้แบบ100%เหมือนก่อนหน้านี้หรือว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยยิ่งยากเลยตอนนี้เพราะว่าการรวมคนเยอะๆมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาแบบนี้ด้วย
อืมๆๆ เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่ มันต้องพักก่อนเราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอืม
ค่ะจริงๆมันเริ่มมาเมื่อไหร่คะแก้มที่แบบเราเริ่มรู้สึกว่าระลอกเนี้ยมันเริ่มแบบอุ๊ยเราต้องเบรกๆไว้ก่อนแล้วเราจะต้องเหมือนแบบ อย่าไปออกงานแบบว่าที่แบบคนเยอะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดือนนี้นะคะจริงๆก็คือช่วง
อืม
เริ่มต้นเดือนเลย
เออ
แก้มมีงานล่าสุดก็คือประมาณวันที่11 12ช่วงนั้นนะคะ
อะฮะ
ใช่เป็นร้องเพลงยังร้องเพลงอยู่แต่ว่า
เออ
ก็คือเป็นมีมาตรการในการควบคุม
อืมๆ
คนในงานก็เราก็อยู่บนเวทีไม่ได้แบบ ไม่ได้สัมผัสหรืออะไรเจอกันแบบใกล้ชิดมากก็คือทุกคน
ค่ะ
ดูแลตัวเองได้ดีมากค่ะรักษาความปลอดภัยของตัวเองได้ดีกันมากๆก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี
เออ
กลับมาบ้านก็คือปกติก็อยู่ปกติเลยใช่
เออตอนที่แบบเพื่อนๆในวงการพี่ๆเพื่อนๆนักร้องเนี่ยที่เริ่มแบบทยอยออกมาเป็นมีรายชื่อป่วยทีละค้นสองคนตอนนั้นเราหลอนไหมแก้ม
โอ้ โอ เราไม่หลอนแต่เราเป็นห่วง
อืม
เราแบบรู้สึกว่า โหมันใกล้ตัวมากเลยอะ
เออ
แล้วที่สำคัญเลยแต่ละคนก็คือ จากส่วนใหญ่คือเกิดจากการทำงานทั้งนั้นเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมๆ
เออมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้เลยนะว่าจะไปโดนวันไหนจะไปเจอวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วยิ่งตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเชื้อก็คือ แพร่ไปแบบเราไม่รู้แล้วว่า
เออ อืม
ระยะมันเท่าไหร่หมายถึงระยะนี้ที่นี้คือคนที่เจอต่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 อกันน่ะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ
อืม อืม
อยู่บ้านจ้ะ
เออ <chuckles> ก็ต้องตัดสินใจเนาะ
สำหรับเรานะ
เออ
อะไรนะคะ
เหมือนมันต้องแบบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนาะไม่งั้นมันจะยิ่งบานปลายเนาะ
ก็ด้วยถ้าแต่สำหรับคนที่ยังจำเป็นต้องทำงานอยู่
อืม
ก็มันเป็นสิ่งที่มันต้องทำอะค่ะหลายๆคนก็คือเราต้อง
ค่ะ
เนาะ
เออ
การดูแลการเลี้ยงชีพต่างๆเรายังจำเป็นในการที่จะต้อง
อืม
เงินมันก็ยังต้องหาเข้าบ้านอะไรเงี้ยเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องทำงานในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเพื่อที่จะมีเงินมาจุนเจือครอบครัวตัวเองหรือตัวเอง
อืม เออ อืม
ที่ต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
เออ
แต่มีอะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันนะตอนนี้คือก็คือดูแลตัวเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้
เออ
ส่วนตัวเราเองตอนนี้เรายังสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้โดยการที่หยุดอยู่บ้าน
ค่ะ
เรายังโอเคที่จะต้อง save ตัวเองและ save คนในครอบครัวเราอยู่หรือทุกๆคนที่
อืม อืม
ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้การที่เจอเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยก็คือเจอกันในโทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะจ๊ะนี้
อืม เออโซชง social เนาะเป็นให้เป็นประโยชน์อย่างงี้เนาะ
อืม ใช่ใช
เออ่แก้มอย่างตอนนี้คือแบบนักร้องหลายคนน่ะนักร้องเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะว่างานมันไม่สามารถไปร้องเพลงได้
ค่ะ ค่ะ
บางคนหลายๆคนส่วนใหญ่จะเริ่มเอาเงินเก็บ ที่ได้ที่แบบเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอามาใช้
อืม จ้ะ
ของแก้มเรามีการจัดสรรเงินยังไงบ้างในการใช้จ่าย
จ้ะ ก็จริงๆแล้วแก้มก็เหมือนมีแบ่งในการใช้จ่ายอยู่แล้วโดยเฉพาะแก้มคือมีคุณแม่คอยดูแลเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้น
อา เออ
สบายใจได้ในระดับหนึ่งค่ะก็คือช่วยกันค่ะดูกับแม่อะไรที่จำเป็นเราก็ยังต้องใช้ต้องจ่ายอยู่เราก็ทำแต่ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เงินนะแต่เราเป็นคนค่อนข้างที่จะถ้าไม่ได้เป็นสิ่งที่อยากได้มากจริงๆเราก็ยังไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้ตอนนี้ก็คือชีวิตประจำวัน
อืม อา เออ
อาหารการกินอาหารแมวหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะของ
ค่ะ
ในบ้านภายในบ้านการดูแล
เออ
อย่าง แบบหมายถึงมีเงินเดือนของน้องแม่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้มากกว่า
อา เออก็คือเราค่อนข้างเป็นคนแบบว่า มัธยัสถ์
<laughs>
<laughs>
เพราะคุณแม่ดูแลดีค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบว่ามีเงินเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงยามแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรแล้วมันมีเหตุการณ์ที่มันทำให้เราจะต้อง
อืม
เข้าใจสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ที่แม่คอยดูแลเรื่องเงินมาตลอดเนี่ยเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าเออเราไม่รู้จริงๆนะว่าวันหนึ่งอ่ะ
เออ เออ เออๆ
มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราต้องหยุดอยู่บ้านอย่างเดียวทำให้เราต้องใช้เงินเก็บหรือว่าเงินที่เราออมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมแก้มอย่างว่าการสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยถ้าภายในภายภาคหน้าเราจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับการที่เป็นนักร้องเพราะว่าถ้าเราไปออกงานมันเจองานเลี้ยงสังสรรค์คน50คน60 คนเราไม่รู้เลยว่าใครใครมีเชื้อไม่มีเชื้อเนาะอย่างเคสพี่แสตมป์อะยกง่ายๆไม่ได้ลงไปข้างล่างเวทีเลยแต่พี่แสตมป์ก็ติดเชื้อในงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมได้คิดอนาคตล่วงหน้าไว้ไหมคะ
โหคือถ้าในส่วนตัวของเราเองจริงๆเราดูแลตัวเองในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ในระดับหนึ่งเลยคือแน่นอนว่าเราก็ จะไม่จะยิ่งตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ยิ่งทำให้แก้มว่างานในแต่ละงานที่ไปอ่ะทุกคนก็จะดูแลใส่ใจการที่จะต้อง
อืม
เออระยะห่างมากขึ้นอะไรเงี้ยแก้มว่าอันนั้นสำคัญเพราะปกติแล้วอ่ะหลังจากที่เกิดโควิดมานะส่วนใหญ่ก่อนขึ้นเวทีแก้มจะไม่
อา
ถ้าไม่จำเป็นจริงแก้มไม่ถอดแมสเลย
เออ
จนกว่าจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวที อันนี้คือสิ่งที่เราดูแลตัวเองแล้วก็
เออ
คนรอบข้างของเราก็ทุกคนใส่แมสหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
พี่ๆที่ไปงานกับเราด้วยทีมงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือดูแลในระดับหนึ่งในเท่าที่ทำได้กันเลย
เออ
ส่วนเรื่องของภายในงานส่วนใหญ่แล้วลูกค้าค่ะก็คือส่วนใหญ่เขาจะดูแล ค่อนข้างที่จะดีเลย
ค่ะ
ไปในงานที่ทุกทุกทุกคนก็คือจะดูแลตัวเอง
อืม
ยิ่งไม่ใช่ว่าเพราะเกิดโควิดหมายถึงว่าหลังจากที่เกิดโควิดรอบแรกแล้วทุกคนก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นคือก็จะรักษาระยะห่างถ้ามีถ่ายรูปก็คือจะแบบ
อืม
ก็ แล้วแต่ว่ามันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วใช่
อืม เออจริงๆมันมีฉากกั้นไหมช่วงที่ผ่านมาของแก้มมีฉากกั้นอะไรงี้ไหมคะระหว่างเรากับคนดูอะไรเงี้ย ที่เป็นแผ่นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ในก่อนไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
เออ
ระยะของคนดูกับของเราไม่ได้ใกล้กันเลยค่ะสำหรับงานที่แก้มไปนะคะส่วนใหญ่ก็คือแก้มจะอยู่บนเวทีแล้วก็
อืม อืมๆๆ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างล่างลูกค้าจะอยู่
ค่ะ
ไม่ได้ใกล้เราเลยอะค่ะ
เออระหว่างช่วงนั้น
เขาก็ดูแลเขาก็เว้นกันน่ะทุกคนก็คือ
เออ ทุกคนก็กลัวกันแหละเนาะ
กลัว เหมือนกันน่ะเขาก็กลัวเราเนาะเพราะว่าเราก็ไปร้องมาหลายที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแค่ว่ากลัวในที่นี้คือไม่ได้กลัวว่า
เออ <chuckles> เออ
อุ๊ยอะไรอย่างนี้แต่เป็นความกลัวที่ใช่กลัวที่ไม่อยากให้ตัวเองต้อง
ไม่ได้บุลลี เออ
ไม่ปลอดภัยมากกว่า
เออก็คือต่างฝ่ายต่าง protect ตัวเอง
แต่ความ เป็นความร้องเพลงที่เรียบร้อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ตอนนี้ช่วงที่มีเวลาว่างเงี้ยแก้มได้ใช้แบบเวลาช่วงนี้แบบในการแบบฝึกร้องเพลงผ่านแมสไหมคะเผื่อในอนาคตอาจจะต้องสวมแมสเพราะเดี๋ยวนี้พิธีกรต้องใส่แมสเพื่อทำจัดรายการแล้วนะ
โอ้ มันไม่ใช่ร้องไม่ได้นะคะแต่มันจะมีความ
อืม
อู้อู้นิดนึงเราเคยนะตอนช่วงที่แก้ม ซ้อมในห้องอัด
เออ
ในห้องซ้อมอะไรเงี้ยแก้มใส่แมสนะ
เออ อา
มันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นแต่มันก็จะไม่ได้เราอ่ะคนร้องมันจะเหนื่อยขึ้นเพราะว่ามันปิดไงคะ
อา เออ
ใช่ถ้าเป็นแมสนะคะแล้วก็เสียงมันอาจจะอู้อู้หน่อยอะไรกรองเราอยู่เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถ้าจำเป็นจริงๆก็ ก็ร้องได้แต่ก็จะ
อืม เหนื่อยเพิ่ม
ต้อง ไอเหนื่อยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ อยู่ที่การหายใจในตอนใส่แมสด้วย
เออ อืม
ก็ยากลำบากขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดว่าร้องไม่ได้แต่อาจจะแบบ
เออ
คนก็จะไม่เห็นปากเราหรืออย่างงี้ feeling หรือ
เออก็จะไม่เห็น inner แบบวิชญาณีแบบอะอะอย่างงี้
ต่าง
ยกไมค์
<laughs> ไม่รู้ว่าตอนร้องมันไป <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันจะแบบเอ๊ะไมค์ฉันจะไปขนาดนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้
เออแต่ก็ถือว่าร้องได้นะถ้าอนาคตถูกไหมถ้าสมมุติเขาแบบว่าเฮ้ยขอความร่วมมือว่านักร้องจะต้องใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย
โหดอยู่นะ
อืม
โหดโหดเลย
อืม
ก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องทำอยู่แล้วค่ะหมายถึงถ้ามันจำเป็นจริงๆ
อือฮึ ค่ะ
อืม
เอออะเดี๋ยวรอลุ้น
แต่อย่างอัดเสียงก็ไม่ได้นะอัดเสียงก็คือไม่ได้
เสียงมันจะไม่ชัดเนาะ
เสียงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
มันไม่ใช่มันไม่สามารถแต่อัดเสียงเวลาอัดเสียงเราอยู่คนเดียวอยู่แล้วไงคะ
อะฮะ
ห้องก็คือแยกอยู่แล้ว
เออ
อืม
มันก็จะมีมาตรการอะไรในการแบบฆ่าชงฆ่าเชื้อในห้องอะไรมันก็ปลอดภัยอะเนาะ
ใช่ต่อไปคงต้องมีแมสแบบสำหรับร้องเพลง
เออเห็นว่าตอนนี้เองแก้มก็เอาคุณแม่มาอยู่ที่กรุงเทพด้วยถูกไหมคุณแม่ย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่ถาวรเหรอคะหรือยังไง
ใช่ คุณ ถาวรค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ยัง เหมือนกับว่าถ้ามีช่วงจังหวะก็ยังลงกลับมาที่บ้านมาที่ภูเก็ตค่ะ
ทำไมเอาคุณแม่มาอยู่
ก็มาอยู่ด้วยกันเลยเหมือนเป็นเพื่อนเราเลยค่ะ
เออ อันนี้ก็คือคุณแม่ออกลาออกจากงานเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่เกษียณค่ะใช่
อืมเป็นความตั้งใจของเราด้วยไหมคะแก้มที่อยากให้คุณแม่มาอยู่กรุงเทพ
ด้วยค่ะเป็นความตั้งใจของทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งของแก้มด้วยเลยว่าถ้าถึงเวลาที่คุณแม่แบบว่าเกษียณก็คือมาอยู่ด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆแล้วสถานการณ์ที่ภูเก็ตเป็นยังไงบ้างเราถือว่าเราโชคดีไหมเพราะว่าภูเก็ตก็ค่อนข้างหนักพอสมควรอะไรเงี้ยเขามีการยกระดงยกระดับอะไรด้วยอะไรเงี้ยสำหรับการป้องกัน
ใช่
แต่อืมคุณแม่ก็มาอยู่กรุงเทพก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ก็ ที่ ใช่ค่ะแต่คุณแม่จริงๆคุณแม่ก็ยังแบบเหมือนติดต่อกับพี่ๆที่ทำงานที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะเพราะว่ายังให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นแม่ก็จะรู้สถานการณ์ต่างๆว่าที่ภูเก็ตเป็นยังไงแล้วก็
เออ อืม
ตอนนี้ภูเก็ตก็ยกระดับขึ้นมาคือถ้าใครจะเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตก็คือมีการตรวจโควิดนะคะ
อืม อืม
ใช่ทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศเลยก็คือใครเข้ามาก็ต้องตรวจถ้าไม่มี วัคซีน2เข็มหรือว่า
อืม
ถ้าไม่ได้แบบตรวจวัคซีนมาก่อน72ชั่วโมงอืม
เออก็ค่อนข้างเข้มงวดเลยแหละใช่ไหมคะกฎใหม่ของเขา
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออตอนนี้คือมีห่วงๆอะไรไหมพวกญาติๆหรือว่าพี่น้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มากเกินไปค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างคุณตาเขาอยู่ในพื้นที่โปร่งอยู่แล้วเพราะว่าบ้านอยู่ก็เป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็ แกก็ดูแลสุขภาพตัวเองเต็มที่แล้วก็มี
อ่า
ญาติญาติคอยดูแลคุณตาอยู่แล้วค่ะใช่
อ่าฮะเอออย่างเพื่อน
ไม่ได้อยู่ในที่แบบชุมชนอืม
ไม่ได้เสี่ยงอืม
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างโอเคแก้มขาแล้วอย่างนี้ช่วงนี้คือมีแบบว่างๆเนี่ยมันคิดโปรเจกต์เราไม่ลองเป็นแบบนักธุรกิจเหมือนคนอื่นเขาบ้างเหรอเธอ
มีรอด
<laughs> ทำไมอ่ะหัว marketing เราไม่ได้เหรอ
มีได้เรียนมานะ
มันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ คือเราเรียน marketing คอร์สสั้นๆมาใช่ไหมคะช่วงที่โควิดรอบที่แล้ว
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า มันต้องเรียนลึกกว่านั้นอะมันต้อง
อ่า
เออเราอาจจะไม่เหมาะกับการที่ต้องทำธุรกิจเลยนะตอนนี้ ถ้าเรายังไม่ได้แบบเข้าใจมันเต็มที่
เออ
อืม
อืม
ก็เลยว่าน้องน่าจะยังไม่ถนัดมากแต่ว่า
เออ
ก็คือมีคุณแม่และคุณน้องที่ทำอาหารเก่งถูกไหมคะ
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะตรงนั้นเรา support ได้แต่ไม่ใช่แต่ถ้าให้เราทำเองเนี่ยคือบ่ได้
เออ เข้าแล้ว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  เออ
คือ ไม่พออะไรที่เราไม่ได้ถนัดมากแล้วเราไปทำอย่างเงี้ยมันจะออกมาได้ไม่แบบไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันไม่เสถียรอ่ะ
อ่า
เออแต่ถ้าให้แม่ขายแบบ อาหารของแม่แล้วทำออเดอร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยได้ไอ้อย่างนั้นนะได้ช่วย support โดยการที่แบบโพสต์นู่นนี่นั่นได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ มันเออ เออตอนนี้ยังขายอยู่ใช่ไหมฮะคุณแม่
ยังตอนนี้หยุดค่ะน้อง ยังหยุดก่อนช่วงนี้ค่ะใช่
เออทำ
น่าจะเริ่มอีกทีอีกสักเดือนสองเดือนละกันให้โควิดแบบ
ซาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
เออ ตอนนี้คือกลัวเรื่องการจัดส่งด้วยหรือว่าการแบบต้องออกไปซื้อของด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปตรงตลาด
อะไรอย่างนั้นใช่เพราะว่าต้องตื่นเช้าอะไรเงี้ยไปซื้อของที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราอยากยังไม่อยากให้แม่แบบเออออกไปไหนก่อน
เออ เออเออ
ไปถ้าไปก็คือไปแบบรีบๆไปอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะเอออ่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ